ด่วนแจ้งประชาชน ที่ใช้บัตรทอง สามสิบ บาท ประจำวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ บัตรทองเฮ ขยายบริการ หมอออนไลน์ ครอบคลุม ห้า จังหวัดปริมณฑล สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช ขยายบริการระบบการแพทย์ทางไกล ครอบคลุมอีก ห้า จังหวัดปริมณฑล ได้แก่นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร และนครปฐม หลังการดำเนินการนำร่องในกรุงเทพมหานคร ได้ผลตอบรับที่ดี ผู้มีสิทธิบัตรทองที่อยู่ในกทม และปริมณฑล ไม่ว่าจะพำนักถาวรหรือเดินทางมาทำธุระเพียงชั่วคราว หากเกิดอาการเจ็บป่วย สามารถใช้สิทธิได้ผ่าน สี่ แอปพลิเคชันนี้ หนึ่ง แอปพลิเคชัน Saluber เอ็ม ดี โดยสุขสบายคลินิกเวชกรรม สอบถามเพิ่มเติม ไลน์ ไอ ดี แอทสุขสบายคลินิก ลงทะเบียนรับบริการได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เทเลเมด ดอท ซาลูเบอร์ เอ็ม ดี ไทย ดอท คอม สแลช สอง แอปพลิเคชันคลินิกโดยคลินิกเฮลท์คลินิกเวชกรรม สอบถามเพิ่มเติม ไลน์ ไอ ดี แอทคลินิก สาม แอปพลิเคชันมอดีโดยทีวีบริรักษ์คลินิกเวชกรรม สอบถามเพิ่มเติม ไลน์ ไอ ดี แอทมอดีแอป ลงทะเบียนรับบริการได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ฟอร์ม ดอท ไทฟอร์ม ดอท คอม สแลช ทู สแลช คิว เค วาย แปด จี วี สี่ เอ็กซ์ สี่ Total Lay Telemed โดย The Total Lay Clinic สอบถามเพิ่มเติม ไลน์ ไอ ดี แอท Total Lay หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนสปสชหนึ่ง สาม สาม ศูนย์ หรือทาง ไลน์ ไอ ดี แอท เอ็น เอช เอส โอ